This is not the end for
วิ มันมาอย่างนี้เลยเหรอ ลึกไปเปล่าแก รอบนี้แกไม่รอดแน่ ฟันจบ จบ อุ๊ยป้อมตีฉันน่ะ นี่ไงมาเชื่อมฉันเหรอ อู้ จริงเราฆ่ามันได้นะเว้ยบาดังอะเฮ้ยมันกด skill ไปแล้วเมื่อกี้ โอ๊ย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 ตัน โอ๊ยตายเลย สวัสดีทุกคนด้วยจ้าตอนนี้ทุกคนอยู่กับเปอร์เซ็นต์เองนะแล้ววันนี้นะเรามาเล่น Vexana กันคือเอาจริงๆตอนเนี้ยกะจะมาอัดเล่นซากุระนะแต่ว่า มันมันกลัวเบิร์ดไม่ตายอ่ะเพราะทีมนั้นมีแองเจล่าก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่เป็นไรแล้วกันเอา Vexana มาก่อนแล้วกันตอนนี้เอามายืนระยะเอานะเรียกว่า mission ของคลิปนี้ก็คือการที่เราจะไป rank เทพสงครามกันนั่นเองนะตอนนี้เราอยู่ rank อืม rank ตำนานหนึ่งสามดาวถ้าจำไม่ผิดก็ขาดอีกประมาณสองสามดาวเนาะก็จะไปเทพสงครามได้ละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง วิลมฉันเป็นตัวอะไรอ่ะ บาดังเหรอ ฮะเออบาดังว่ะ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันเอามาลงนะไม่แล้วอันนี้มันอยู่ตรงฝั่งนู้นนี่ เต่าอะ ทีมเราจะมาไหมอะ ไม่มานะถ้าทีมเราไม่มางั้นเราก็ ไม่มีปัญญาตีเองอยู่แล้ว โอเคเราไปเขาไปบนอันนี้ก็ยังยืนงงๆอยู่ในเลนก่อน เพราะตัวมันก็วิ่งค่อนข้างช้าด้วยแหละ
To bloom
เอิงเอยอะไรเอยเนาะ
to wither.
อุ้ยทีมเขาได้ไปแล้วอะ อืม อุ้ย skill ไม่โดน มันวิ่งเร็วทีมนี้มันวิ่งเร็ว แย่ละ ล่างก็จะไปช่วยไอ้นี่ก็จะโดน
Visitor,
อุ้ย
for Necrokeep is cold and
สวยเลยนะ ก็ได้นะน่ะ อืมเขามี flick คือ mage มันชอบเอาเพิงวอดกันมาไงทีนี้แต่วันนี้เขาเอา flick มานะวิ่งไปล้างก่อน มันมีมันมี vision นะดิอุ้ยสวย
Necrokeep will
โอ้ flick อีกแล้ว
the daylight.
อุ้ยโอ้โหโอ้โห อลูการโหดจังอะอลูการทีมเราโหดมากอันนี้อันนี้จะเกิด ปูจะเกิด รอดูเลย เฮ้ยเขาเข้าพุ่มว่ะ สโลสวย ทีมเราเอ้ยตัวเราอะ skill ค่อนข้างไกลนะตัวนี้เวกซันอะ มาดิ ป่าไม่มา ป่าเรากลับไปฟาร์มอะ โปกไปก่อน อุ้ยตายนั่นอะ ลาไปเลยจบ แกตายแน่วาเลีย สวย วิ อามอนมา เออ สวย ไม่มี skill แล้วอะ ตัวอะไรวะน่ะ อ๋อ ไอโอ้ย โอ้โห ไม่มี skill ไม่ใช่ไม่มี skill แม่ง flick กันไม่หยุดเลยเนี่ย ซิวานาซิวานา skill ไม่โดนไม่ใช่ไม่มี skill เอามอนก่อน อะไรเอ่ย เราก็ต้องเป็นอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็คืออากอนี่แหละ แต่เป็นอากอนี่เวอร์ชันที่มีแบบตัดเลือดอะแก get ปะ ทำไมวาเลียเขาแหลมจังวะ เออ แล้วเวกซานาตัวดีใช้ mana เยอะช่ำเลยอะ แต่วิ่งไปแกงล่างกันนะจ๊ะ อุ๊ยอยากได้อะ thank you นี่ หายไปละ เมื่อกี้แอบ skill ไม่แม่นนิดนึง สวย double kill นะ carry เรารอดถือว่า ตอนนี้ค่อนข้าง offlane เราศูนย์สาม
There are memories
คาโตตะกัด
time does not erase.
skill โดนมันเนี่ย เกมนี้ skill มันไม่ค่อยไม่ค่อยเกินระยะนะหุยแก มัน ไม่อยู่กูไม่อยู่ สวยอุ้ยแรงจัง มาดัง แรงมากอ่ะฉันว่าฉันวิ่งไปบนดีกว่าเป็นบนน่าจะมีปัญหา ว่าตายอีก กูไม่รอดละ รอดอยู่ อย่ามุดพุ่ม อ่ะฮะ รอดูรอ ดู
I'll be the beacon that guides Necrokeep through the dark.
วิอีนี่ โปอ่ะอีบาทังมันโปอ่ะแก อืมเนี่ยคอมโบคอมจอยปะ เฮ้ยอ้าววาร์ปไปแล้วตีสิ เอามันไม่ตีป้อมด้วย
There's no farther for us to fall.
เอาตีป้อมขำๆไปกันเนี่ยนะ นี่ พอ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 อันนี้น้ำมันไหลเห็นไหมมันทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะเนี่ย น้ำมันไหลไปทางขวา เป็นระบบที่ทำให้วิ่งแก่งกันพังอ่ะอีระบบเนี้ย ไม่ได้ อ๋ออยากได้เต่าอ่ะอยากได้ปูเต่าเล็กอ่ะเต่าเล็กอ่ะ
Tears and laughter.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย
Traveler dances.
ขอตีก่อนแล้วกันวิว่าเรียมา เดี๋ยวจะต้องแลกด้วยชีวิตเดี๋ยวคอยดู เราต้องรอห้าหนึ่งมาอีกรอบนะ โปะ บอกหรือว่าโปะ
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
เฮ้ยมานาหมด อุบาทมานาหมด น่าเกลียดอะมานาหมดอะ ถ้ามานาไม่หมดเมื่อกี้มันตายแล้วนะเสียดายมานาหมด โอ้ยเป็นใช้มานาเยอะเกิน max mana อยู่ที่พันสาม skill หนึ่งใช้ mana เท่าไหร่อ่ะ skill หนึ่งกูใช้ mana ร้อยหกสิบ ใช้ mana เยอะเกินคุณพี่ อุ้ย ทีมเราโหดจัดเลย เวกซานาอุ๊ยแย่ละ บาน ตามได้ปะ
This is not the end for
อุ๊ย มันมายันนี้เลยเหรอ ลึกไปเปล่าแก รอบนี้แกไม่รอดแน่ ฟันจบ จบ อุ๊ยป้อมตีฉันน่ะ นี่ไงมาเชื่อมฉันเหรอ ก็ขิดไปเลยจ้า
Fingers on
ตีป้อมลูก เราตีแรงนะคะเกมนี้ วิบาดัง เจ้าแล้วเหรอ อ๋อเหรอ มันรู้ มันรู้ทีมนั้นรู้ ไปเราไปเล่นกลาง อุ๊ยอุ๊ยดูดีๆ เอาละ อืม
Life wasted.
ตาย กูโดนตัดมันอีกแล้ว โอเค หลอดเกิดแล้วแกแปดนาที ก็สำคัญนะเกมนี้ อุ้ยตกใจ
For one day, Necrokeep will bathe the daylight.
อืมแย่ละ ว้าย ฉันจะตาย เออ จัดการ
For Necrokeep.
เดี๋ยวกูจะตาย เฮ้ยทำไม skill skill มันสวย มันอลังการอะไรขนาดนั้นนะอลูกาดอะ งง มันเอฟเฟกต์ขนาดนั้นเลยเหรอ
Calling to me.
เออเออ warp ด้วย warp ด้วย เอฟเฟกต์มันอลังการไปป่ะอลูกาดดูดิ สวยเกิน อย่าละผักอย่างไกล อีลูผักอิลูเมียควรมาควรมาดูงานฉันบอกเลย ต่อไปกัน อุ๊ยมันลึกไปปะ แต่ก็โดนปิดหรอก เอาได้ด้วย ทีมเราเล่นกันปังมาก
There are memories time does not erase.
อืม warp พัง ในเกมนี้เขา warp กัน warp กันแรงเด้อ น่าเล่นหนักกลางอ่ะแก อุ้ยแย่ละ อ้าย จะตาย นี่ขนาดสวนมันไปแล้วนะมันมันแรงเกิน มันเกาะมากับแองเจล่าไง
Twice before you lay your fingers on us.
เกือบบาดีนะเมียนี้ โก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  อืม โอเค อยากได้ป้อมล่างนะ แต่แบบป้อมล่างก่อน
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
อุ๊ย อุ๊ย กูเหมือน เหมือนจะ เอ้ย กดผิด จะกดยกเลิก skill ไปมา buff ฟ้ากันหน่อยป่ะ เพื่อนจะจบกันแล้วอะ วิแกแรงเกินทีมเรา จบแล้วมั้ง จบแล้ว แรงเกินคุณแม่ อืม โอเค ฟิลฟิล แต่ก็มีคนแบกเราก็จะไม่ได้ เอ็ม วี พี นั่นเองอะแต่ไม่เป็นไรได้สองดาวอยู่ โอเค เห็นปะป่าดีป่าเกมเนี้ยโหดมาก มันแบก มันแบกช่ำเลยอะดูดิ โอเค เดี๋ยวไปเกมหน้ากัน มาแกตอนเนี้ยอยู่ตำนานหนึ่งห้าดาวแล้ว อืม ตอนเนี้ยบอกเลยว่าไม่อยากแพ้ จะพยายามเล่นให้ดีที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้ชนะ ตอนนี้เราไปเล่นฮาร์ลี่เลนกลางนะจ๊ะ อ่ะเสร็จ อันนี้เป็นเซตที่แบบ ฉันฉันคิดว่าฉันเล่นแล้วมันเข้ามืออะสายตีอะเออ แต่ว่ายกเว้นชิ้นท้ายนะ ชิ้นท้ายเนี่ย อีดาบชาสวรรค์เนี่ยออกชิ้นท้ายมันช้าไปเว้ย ชิ้นท้ายส่วนมากจะเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะดาบอีอีดาบกายภาพแบบที่มันตีแล้วตีไกลอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนนี้จะเป็นยังไง เราเจอจูซินแล้วตอนนี้เจอ mage ใน meta ด้วยฉันไม่เคยเจอเลยตัวเนี้ย แต่มันเป็น mage ใน meta ทำไมเขาถึงไม่เช็คพุ่ม เราสู้เขาไม่ได้หรอกเวลแรกอะแต่ฉันว่าเวลสี่ฉันฉันสู้ได้ไหวชิว ฉันค่อนข้างมั่นใจ อะ โอเค ทีมเรา roam เป็นฟลอริน
Ideas I want to try.
ค่อนข้างแย่นะตอนนี้เพราะว่า เพราะอะไรรู้ปะ อ้าวได้ด้วย เพราะว่า ทีมเรามันไม่มาโซน ไม่มาโซนปูเต่าเล็ก มันต้องเรียกว่าอะไรวะ มันคือเต่าหรือปูหรือน้อง ฉันแต่แต่ก่อนจะเรียกว่าน้องอะ อ่าโอเค เห็นว่าตีทีร้อยร้อยกว่าไม่แรงคือมันแรงนะ จริง ๆ แล้วอะ
Wait, let me show you my new
แกลืมนะว่าเลือดเกมเนี้ยน้อยกว่าวีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเจอเลย จอห์นสัน โอ้ยโดนสโล โอเค ไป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  สวย ตีมันเหรอ ตีโคตรมันอะตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวกลับเล่นละ เต่าจะเกิดนะ เต่า เต่าขนองลองยี่ห้าวิ อะดิอะดิใครเด้อใครเด้อ แต่จริงตอบไปไม่ค่อยมีผลหรอกอลูกาแม่ง มันรีเลือดได้ อุ้ยไม่ตายมอน อุ้ย อุ้ยเธอมาดังกันหมดเลย ผมไม่ทันว่ะตายว่ะอย่างนี้ โอ้ไม่ทันอ่ะ มันมีคนดักอ่ะประเด็นมันไม่มีคนมาซ้อนเรา เฮ้ยสวยต้องตายนะเฮ้ยนิดเดียวโอ้โหโดนยกเรียบร้อยเฮ้ยสวยฟิกแต่ตายอยู่ดี มาดามหมดเฮ้ยรอดว่ะสวยจัด กูได้ assist ล้วนเลยดีกว่า assist สี่เพิ่งเห็น จูซินมันตายด้วยตอนแรกเพิ่งรู้เนี่ย เอาละ ต้องรีบไปละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไป ผมไม่ทันอะ ไกลเกิน อืมฮานาบิ น่าจะตายนะ อุ้ยแย่ละ ทีมกูโดนสวน ขับรถชนกับรถชน แวะมาวันนี้ด้วย หนึ่งแมตช์ สวยแต่ตัวเราค่อนข้างฉันว่าตัวตัวเนี้ยมันค่อนข้างแก้ทางจูซินอยู่มันแบบมันมันบิงที่มันก็หลบได้เลยอ่ะไม่ใช่ผ่านละแต่ไม่ทันนั้นอะ ตีตี ตายปะน่าจะตายน่าจะตายสวย เอาละไอสัตว์บาดังมา มีเวลาไปมีเวลาไป โอ้ยไอรีเทลจะตาย ไปอ่ะละ กำลังไปกำลังไปกำลังไป นี่ เฮ้ยมอนกูโอ้โหโดนแย่งมอนนี่แหละ เออ แล้วบนหน้า เฮ้ยมันออกไอ้นี้เอ้ยมันกดไอ้นี่นี่ว่ากดสะท้อนนี่ว่า ไอ้โดนตัน ไอ้ไอ้เบดเมลอ่ะมันมันคืออะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยเนี่ยแก้แค้นอ่ะมันลด damage ด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วสะท้อนโคตรเร็วเลย ชิบหายละ ชูกูไปทำอะไรตรงนั้นนะ เต่าเกิดอะดิ ไม่อยากเสียตัวเนี้ยอุ้ยทีมมันจะมา เอาแล้วไง ต้องต้องเอาอันนี้ก่อน อ้ายเสียเลย ฉันฆ่านางได้นะถ้านางมา ไม่ได้ละโลมันอยู่ วิ่งไปแกงล่างดีกว่า อุ้ยสวยฮิวทีสู้ได้เลยปะ เนี่ย สวย เราวิ่งมาเติมไวนะตัวนี้เป็นตัวที่ฉันใช้ไต่แหลงจริงๆอ่ะ นี่คอยดูนะเดี๋ยวทำอะไรให้ดู โอ้แม่งมีอันติ แต่ก็เจ็บหนักอะเกือบตายอะ skill skill มันแอนิเมชันเยอะไปนิดนึง ไม่เห็นเลือดว่ะ แล้วก็ปึ๊บมาอย่างงี้ปุ๊บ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 นี่ไง ไงเล่นยันป้อมผู้เล่นนาวีต้องได้ป้อม ไอเทมฉันเล่นเป็นสายตีนะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมือน mage เลยอะ ไม่ใช่มันไม่เหมือน mage จริงๆด้วย skill ด้วยอะไรด้วยไม่เหมือน mage เลย เราจะเคลียร์ wave จอห์นสันทีมนั้นไม่ขับรถมานะยังอยู่ล่างอยู่เราเห็นอยู่ เกิดอีกแล้ววะเกิดเร็วจัง
Imagination dying?
โอ้โดนเติมวะ
Never a problem for me.
เอาวะมันอย่างนี้เลยเหรอ ว่าแล้วว่าต้องมีคน ฮะ
One day, one of my creations will
กลัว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 ถ้าบาดังไม่เติมเมื่อกี้เราเอาตายแล้วบอกเลย มันมีเวฟ มันมีตัวหนึ่งใช่ไหม ชิบหายละ
So many ideas.
เฮ้ยมันไปนู่นว่ะแอบอยู่พุ่มนูนว่ะไม่เนียนเลย มุดพุ่มไม่เนียนลูก
They need some improvement.
ตาย ไป จะได้แบบเด้งกันแบบจึ้งๆแล้วก็จริงๆถ้าสองไม่ควรจะเล่นแบบนี้นะให้มันตายได้เหมือนกันนะเราแยกดันอยู่ทีมแล้วก็ ทำเกมไปตามระบบ
Let me show you my new masterpiece.
อู้กับลิ้น จริงเราฆ่ามันได้นะเว้ยบาดังอะเฮ้ยมันกด skill ไปแล้วเมื่อกี้ โอ๊ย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 ตัน โอ๊ยตายเลย ไม่เป็นไรได้อยู่เฮ้ยมันตันอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ มันมันคือรู้แหละว่ามันจะ stun มันจะมี stun นั่นแต่แต่มันไม่รู้ว่ามันตันรั่วขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค อ่ะเผื่อใครสงสัย spell นี้คล้ายๆคล้ายๆหัวร้อนสมัยก่อนนะวีแต่ไม่แต่ไม่เหมือนกันนะคือมันจะทำให้ตีเร็วมากๆแล้วก็จะ ignore def ด้วย แล้วก็ฮิวเลือดด้วยเห็นปะโคตรดี ที่มันเห็นนี่ว่าเราอยู่เนี่ย เข้าไปอย่างนี้แม่งเลยปะ ให้งงให้งง เรียกว่าลอดลอดตีน เฮ้ยแม่งจะบวกกันจริงปะเนี่ย จะไปดันล่างไง ไม่บวกไม่บวก คือตอนนี้ลอดจะเกิดแล้วเราดันล่างก่อนแป๊บนึง ฉันเห็นว่าอยู่อ่าบาดังอยู่บนล่างอะฟรีตอนเนี้ย อืมแต่กลางบวก โอเค เฮ้ยแต่ว่ามันมีอันนี้นี่ว่ะ พลิกหนีไปแล้วอะ ตีไป ไปฆ่าจอห์นสัน ผมไม่ต้องไปแล้วมั้ง เอาลาดเลย
Not now. I'm checking the blueprints of this brilliant design.
ปั๊มพัง สวย ไม่รอดละ เลือกเอาจะตายไง
Imagination dying? Never a problem for me.
โอ้ย เราจะต้องไปเล็งอลูกา แค่นี้นะ จะตายนะ ตามไม่ทัน ก็จะมาลายนี้
They need some improvement.
อืม โอเค เราจะวิ่งไปตีป้อมกลางก่อนเนาะ มันต้องมีคนเดินลายนี้มั้งแหละ
Science speak for itself.
โอ้ ชิบหายละ เกือบตาย ดีนะบาดังมันไม่ไปดักเงา แม่งกระโดดพอดีอลูกา ถ้าเขาเดินตามเราเขาจะโดน skill เรา เอาแล้ว รอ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  ฮะ แปลกๆ ตามทำไม อยู่ก็ไล่เราเฉยเลย ไอ้ดาบฉาดสวรรค์ตอนนี้ไม่ดีเว้ย อืม ตีตีตี จบ แล้วเปลี่ยนเป็นอันนี้ เปลี่ยนเป็นโล่ นี่วิ่งไวด้วย ปีกโลหิต ได้โล่ด้วย ลองเล่นตามกันได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่า มันควรหรือเปล่าเอ้ย แล้วกูวาร์ปมาโดนคือ โอเค สวย โอ้ธนูไอรีเทลคือ จะปักกระบาลไอ้จอห์นสันอยู่ละ อีเพราะฉะนั้นแล้วชนะอันนี้แปลว่า นี่เป็นไง โอ้โห แรงตำนานครับเทพสงครามครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ ฮะ กูยังไม่เทพสงครามเหรอ ดาวเทพสงครามจะใช้งานได้เมื่อคุณเสร็จสิ้น แมตช์ชิงตำแหน่งสิบครั้ง ยาวแล้วไง ชิบหายละ แล้วแล้วมันเทพสงครามยังวะ อ่ะตอนนี้ได้ เอ็ม วี พี ไปนะ เอ่อ อ่า เทพสงครามแล้วมั้ง ใช่ เทพสงครามแล้วนี่ไง แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีดาวนะ ต้องไปเล่นอีกสิบเกมนั่นเอง นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมใช้ฮารีฮารีไต่จริงๆแต่มันก็มีเกมที่แกงอยู่ อ่า นั่นแหละ โอเค นี่นะ ซีซั่นนี้เล่นไป สี่สิบสี่ แมตช์อาจจะชนะ แปดสิบเอ็ด เอ็ม วี พี สิบสาม อ่า เล่นมาตอน เป็น rank Epic มั้ง Epic สี่มั้งถ้าจำไม่ผิด อืม ก็ประมาณนั้น ไม่ไม่แน่อาจจะไม่ Epic สี่ก็ได้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่กดสามกดห้าอะไรเงี้ยที่ชนะสิบ สิบกว่าตาติดอะเออก็นั่นแหละ ชนะตอนนี้นานสุดสิบแปดเกมเห็นปะ อืม ก็นั่นแหละ เกมนี้ก็ไต่ rank ค่อนข้างเร็วอยู่นะ แต่ว่าอันดับหนึ่งก็เป็นพันดาว เออ โอเค ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ